รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ
เครื่องดื่มตาช้าง เครื่องดื่มเอสโกล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณถั่วลิสงกรอบตาโกแก่ มันทุกเม็ด มันทุกเม็ด ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจ หมักด้วยวิธีธรรมชาติ มั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่มนะสัปดาห์นี้พาแวะเวียนมาลิ้มมาชิมมาลองนะอาหารเมนูนะเป็นสไตล์ของคนจีน ซึ่งมีความผูกพันนะครับกับอาม่าอากงนะครับเพราะว่าเด็กคนจีนนะส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อเป็นวัยเยาว์เนี่ยต้องอยู่กับบางครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงก็จะนำไปให้อาม่าอากงเป็นคนเลี้ยง อยากรู้ว่าเป็นเมนูไหนต้องติดตามชมนะในสัปดาห์นี้ ก่อนที่ติดตามชมในสัปดาห์นี้ต้องขอบคุณนะสปอนเซอร์ที่ให้การสนับสนุนทางรายการนะต้องขอบคุณนะครับ บริษัทตรีเพชรอีซูซูเซลจำกัด ที่ได้เอื้อเฟื้อนะฮะรถยนต์นะครับ MU-X ให้ผมเป็นยานพาหนะ เพื่อที่จะแบบบันทึกเทปรายการ แล้วก็นำเสนอนะครับ เมนูอร่อยอร่อยนะครับ สู่ผู้ชมทางบ้าน รวมไปถึงนะฮะต้องขอบคุณนะสัดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะฮะและที่ขาดไม่ได้นะครับผมซุปเปอร์แวร์นะครับคุณภาพที่โลกวางใจ เพราะว่าถือเป็นภาชนะนะครับที่มีคุณภาพทนต่อความร้อนนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ยันวอยุนนะครับมีซีอิ๊วขาวเด็กสมบูรณ์ยันวอยุนอร่อยทุกเมนูอร่อยทุกคำอร่อยไม่รู้จบเพราะอยู่คู่กับครัวไทยมามากกว่า 60 ปีท่านผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามชมในช่วงแรกว่าช่วงเจ้าสัวอิ่มตานี้จะอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็เป็นเมนูอะไรถ้าพร้อมแล้วรับชมในช่วงแรกครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย
เครื่องดื่มตาช้าง เครื่องดื่มเอสโกล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณ บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจถั่วลิสงกรอบตาโกแก่ มันทุกเม็ด มันทุกเม็ด หมักด้วยวิธีธรรมชาติ มั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์
ท่านผู้ชมสัปดาห์นี้ช่วงเจ้าสัวอิ่มตานะฮะจะพาแวะเวียนมาลิ้มมาชิมมาลองที่ร้านอาหารนะครับอินเตอร์นะครับร้านนี้เปิดมามากกว่า 30 ปีแล้วนะฮะมีทั้งหมด 3 สาขา สาขาแรกเนี่ยเริ่มต้นที่นะฮะ สยามสแควร์นะครับซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจทั้งวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนวัยชรารวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับสัปดาห์นี้จะพาแวะเวียนมาลิ้มมาชิมมาลองที่สาขาพัฒนาการนะครับแม็กแวลิวสัปดาห์นี้จะขอนำเสนอในเรื่องเมนูของคนจีนนะครับซึ่งคนจีนทุกคนนะฮะที่เป็นเด็กๆนะฮะจะต้องได้เคย รับประทานเมนูนี้มานะครับ เพราะว่าสมัยก่อนในเด็กๆเนี่ยมักจะอยู่กับอาม่านะครับอาม่านี่ก็จะเป็นคนผัดเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่เจ้าของร้านเนี่ยนะครับเขาได้รับแรง ดลบันดาลใจมาเมื่อครั้งเป็นเยาว์วัย เมนูนี้ชื่อว่าข้าวผัดอาม่านะครับผมเดี๋ยวมาติดตามชมดูซิว่าเมนูข้าวผัดอาม่าเนี่ยรสชาติเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงนะครับเครื่องเคียงวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วมาติดตามชมดูซิว่าเมนูข้าวผัดอาม่าเนี่ยนะรสชาติจะเป็นอย่างไร แล้วเครื่องเคียงมีอะไรบ้าง แล้วผัดอย่างไรบ้างตามมาครับ ท่านผู้ชมฮะเข้ามาในครัวของอินเตอร์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์กับกุ๊กนะว่าข้าวผัดอาม่าเนี่ยนะที่วันนี้เนี่ยภูมิใจจะนำเสนอนะเพราะว่าเป็นเมนูที่อยู่กับคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมานานแสนนานสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับผมมองกล้องครับ
ที่สอนครับ
พี่สอน
ครับผม
เป็นเชฟมือหนึ่งของที่นี่เลยนะครับ
ครับผม
อีกข้างไม่มีเหรอครับผัดมือเดียวเหรอครับ แหมหัวเราะพี่สอนถามไปหนึ่งข้าวผัดอาม่าเนี่ยเมนูเนี่ย มีเครื่องเคียงอะไรบ้างครับ
มีหมูแล้วก็กุนเชียงแล้วหมูเห็ดหอมคะน้าครับ
มีหมู
ครับ
และอะไรฮะ
กุนเชียงครับ
กุ้งเชียง
เห็ดหอมครับ
เห็ดหอม
คะน้าครับ
คะน้า
ครับผม
และข้าวอะครับ
ครับข้าว
ลืมข้าวไปด้วยใช่ไหมครับวิธีการผัดนี่ผัดยังไงบ้างครับ
ครับ ใส่น้ำมันลงไปก่อน
ใส่น้ำมันลงไปก่อน
ครับผม
หลังจากนั้นนะครับ
ตอกไข่ลงไป
ตอกไข่แล้วไงต่อครับ
ครับ ตอกไข่ให้เอาข้าวเทลงครับแล้วครับ
ครับผม แล้วไงต่อครับ
ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ใส่ซอส
เด็กสมบูรณ์
ครับ
ใช้มานานหรือยัง
ตั้งแต่เปิดร้านแล้วครับ
ตั้งแต่เปิดร้านเลยนะฮะ
ครับ
แล้วทำไมผมสังเกตว่าทำไมข้าวผัดเมนูอาม่าเนี่ยทำไมต้องดำด้วยเพราะใส่ซีอิ๊วดำเหรอครับ
ครับผม
อ๋อใส่ซีอิ๊วดำด้วย
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ผมขอสั่งพี่ทั้งหนึ่งเมนูได้ไหม
ครับ
ข้าวผัดอาม่าเนี่ยครับผมแล้วก็มีเมนูแกงส้ม นะข้าวผัดแล้วก็ผัดไทย นะครับได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เป็นฟังเสียงดังฟังชัดเลยครับ
ได้ครับ
ได้ครับแล้วหอยทอดอีกนะฮะ
ครับ
พี่ทำเองหมดใช่พี่สอน
ครับ
เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะจะให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูวิธีการปรุงอาหารนะครับเมนูข้าวผัดอาม่าฮะพี่สอนเชิญเลยครับ
เอาต้องหยอดไปจริงเลยไข่กันหยอดอย่างนั้นเลย
ท่านผู้ชมฮะหลังจากที่เรานะฮะไปดูวิธีการผัดข้าวผัดอาม่ามาแล้วนะครับ เรามาถามนะครับกับแขกที่ได้มารับทานอาหารที่ร้านอินเตอร์นะดูซิว่ารสชาติเนี่ยถูกอกถูกใจไหมแล้วก็รสชาติเป็นไงบ้างสวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะ
พี่อะไรครับผม
ชื่อเก๋ค่ะ
พี่เก๋นะครับหน้าตาก็เก๋ไก๋นะครับพี่ชื่ออะไรครับพี่โจถามพี่นิดนึงครับพี่มาทานร้านอินเตอร์บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะมาทุกอาทิตย์เลยค่ะ
ทุกอาทิตย์เลยและเมนูไหนที่เป็นเมนูโปรดของพี่เลยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกยำวุ้นเส้นส้มตำ
อ๋อชอบเผ็ด
เปรี้ยวๆอะไรเงี้ย
อ๋อเปรี้ยวๆอ๋อ สุดยอดใช่ไหมฮะ
อร่อยมาก
โอ้ทานมาแล้วกี่ปีครับพี่
ผมมาทานตั้งแต่เด็กเลยนะฮะตั้งแต่เรียนวัดสุทธิ
เลอสยามนี่โอ้เป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายๆคนนะครับแล้วพี่เคยไปทานที่สยามไหมครับอ๋อ แล้ววันนี้ สั่งเมนูอะไรครับวันนี้มีหยกอินเตอร์ส้มตำ กะเพรา ให้กี่ดาวครับร้านนี้
เอาไป5 ดาว
5 ดาวเลยนะโอ้นี่วันนี้เราให้เอสเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมเป็นไงชอบเอสไหมครับ
ชอบค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
รสชาติก็ดีค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะแล้วพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องไปลิ้มไปชิมไปลองดูว่าข้าวผัดอาม่านั้นรสชาติจะเป็นยังไงรวมไปถึงฮะได้มาสัมภาษณ์อาอี้คนสวยนะครับแล้วก็ช่วงเจ้าสัวอิ่มกายมาดูซิว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยของร้านนี้ดีอย่างไรบ้างนะครับผมพักสักครู่ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย
เครื่องดื่มตาช้าง เครื่องดื่มเอสโกล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณ บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์ คุณภาพที่โลกวางใจ หมักด้วยวิธีธรรมชาติ มั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์
เมื่อต้นช่วงได้เห็นแล้วว่าวิธีการผัดเนี่ยข้าวผัดอาม่าเนี่ยทำยังไงบ้างแหมเห็นแล้วไอ้ดูน่ารับประทานเองเลยเมนูนี้ใครเป็นคนคิดใช่ไหมไอ้
ลูกชาย
ลูกชายอ๋อชื่ออะไรครับลูกชาย
สุกรี
สุกีเหรอครับแล้วปัจจุบันนี้ยังไงฮะ
เพราะว่าอาม่าผัดให้เขากิน
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าเขาติด
คือ
อยู่ในความทรงจำของเขา
อ๋อเพราะว่าสวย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 
ก็เลยอยากจะ ให้ สวยๆแล้วก็เลยอยากให้ทุกคนได้กิน
ข้างหน้าเนี่ยเป็นข้าวผัดอาม่า และอันนี้ข้าวผัดอันนี้เมนูอะไรฮะ
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทย
ผัดไทยของเราก็จะเป็นสูตรแบบ ใช้ใส่เครื่องแกง
อ๋อใส่เครื่องแกง
ไม่ใช่ใส่มะขามเปียกอย่างเดียว
มันแตกต่างกับมะขามเปียกยังไงครับ
แตกต่างเพราะว่ารสชาติมันจะจัดกว่า
ด้านซ้ายมือผมนี่ก็เป็นเมนูของคนจีนฮะอ่อส่วน
คนจีน ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกหอยทอดจานร้อน
นี่คืออะไร อ่อหอยทอดจานร้อน
แบบอส่วนมันจะเป็นแฉะๆอันนี้เป็นแห้งเป็นแห้ง
อ๋อใช่ใช่
มีหอยคล้ายๆกึ่งหอยทอด
ถึงหอยทอด
หอยทอดใช่
ครับผมข้างหน้านี่เมนูอะไรครับ
เป็น แกงส้ม
แกงส้ม
ไข่กุ้งไข่ชะอม
โอ้โห มา
สูตรเครื่องแกงเราทำเองหมดนะคะ
เลยฮะ
ไม่ได้ซื้อมาจากตลาด
ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมมาลิ้มมาชิมลองข้าวผัดอาม่านะครับขอลองหน่อยนะครับ
เอาเลยค่ะ ค่ะ
ขอหยอดซีอิ๊วหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เด็กสมบูรณ์
ค่ะใช้อันนี้อยู่
ได้อยู่นะฮะ อร่อยจริง
ชิมให้ครบทุกอย่างเลยนะ
เยี่ยม
แกงส้มไหมคะ แล้วตักแกงส้มให้ด้วย
ได้ฮะ แม่ขอบคุณอีฮะอีแม่อีนี่สวยๆนะรวยๆนะ รสชาติเนี่ยผมว่ากลมกล่อม
ค่ะ
บางที่เนี่ยเผ็ดเกินไป
อ่า
เพราะว่าคนจีนไม่ชอบกินเผ็ด
ใช่
บวยเจียเฮียม
ใช่ใช่ พอดีพอดี
พอดีพอดีพอดีนะ
ค่ะ ค่ะแล้วลองผัดไทยสิคะ
เดี๋ยวขอลองนี่ได้ไหม ผัดไทยนะฮะ
แต่ก็ไม่ได้จัดซะจนเผ็ดนะคะอันนี้ลองดูลองดู
ครับผม ลองดูนะครับ เยี่ยมหนึ่งต่อไปขอลอง
จานร้อนค่ะหอยกระท
จานร้อนนะฮะ
หอยทอด
หอยทอดนะครับอีนี่คล่องแคล่วว่องไวนะฮะ นี่ทำนี่ข้าวผัดอาม่าเนี่ยเมนูเนี่ย
ของมาแท้ๆเลย
เลิก
ใช่
ราคาเท่าไหร่ฮะส่วนราคา
ราคาเท่าไหร่85 บาท
85 บาท เนี่ยท่านผู้ชมผมถึงบอกว่าราคานี่ไม่แพงจนเกินไปแล้วผัดไทยนี่เท่าไหร่ฮะอี
ผัดไทยรู้สึกจะ95 บาท
95 บาทนะครับผม
ก็ ตั้งราคาเองแล้วก็ลืมละ <laughs> ต้องเอาเมนูมาดู
โอ้อาอีบอกว่า อาอีบอกว่าอาอีเขาไม่สนใจว่ากำไรอะไรหรอกคือ
ขอให้
ขอให้ลูกค้าทานแล้วติด
ลูกค้าทานแล้วติดใจ
แล้วสบายใจชอบ
สบายใจพอ
ก็มีความสุขร้านอินเตอร์เนี่ยเปิดและปิดกี่โมงครับอี
เปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้านะถึง 4 ทุ่ม
ครับ
ก็
อ๋อ
ออเดอร์สุดท้ายก็ 3 ทุ่มครึ่ง
ออเดอร์สุดท้าย last order 3 ทุ่มครึ่ง
ช่วงเจ้าสัวอิ่มกายสนับสนุนโดย เครื่องดื่มตาช้าง เครื่องดื่มเอสโกล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณ ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายซุปเปอร์แวร์คุณภาพที่โลกวางใจถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด
ท่านผู้ชมฮะช่วงเจ้าสัวอิ่มกายในสัปดาห์นี้นะครับก็ได้พามาดูนะฮะตีลี่ฮวงจุ้ยนะครับของร้านห้องอาหารอินเตอร์ซึ่งเมื่อต้นช่วงเนี่ยได้สัมภาษณ์กับเจ้าของร้านไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าตีลี่ฮวงจุ้ยของที่นี่เนี่ยดียังไงหลักเกณฑ์นะครับในการเลือกซื้อนะครับอาคารพาณิชย์นะฮะตีลี่ฮวงจุ้ยของคนจีนเนี่ยเพื่อมาทำธุรกิจนะครับ เขามีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างในการเลือกซื้อห้องแถวท่านติดตามชมดูฮะมาเลยครับ ท่านผู้ชมฮะเมื่อเดินเข้ามาจากต้นซอยนะมาถึงกลางซอยเนี่ยผมนับได้ทั้งหมดห้องแถวทั้งหมดนี่นะสุดลูกหูลูกตาเนี่ยจนถึงนู่นเลยฮะถึงร้านอินเตอร์นั่นนะฮะประมาณ 26 ห้องนะเริ่มต้นเนี่ย อาคารพาณิชย์เนี่ยนะเริ่มต้นจากหน้าปากซอยเข้ามาเนี่ยห้องแรกเนี่ยเริ่มต้นอาคารพาณิชย์เนี่ยเริ่มที่2ห้องอันนั้นนะฮะเป็นธุรกิจเริ่มต้นด้วย2ห้องต่อมาก็ไปอีก2ห้องต่อมาเป็นอีกห้องหนึ่งแล้วก็2ห้องตรงนี้ตรงกลางที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะฮะเป็นธุรกิจของแบงก์โหซึ่งมีประมาณสัก5ห้องได้นะครับแล้วก็ต่อจากแบงก์นี่เป็นห้องเดียวแล้วก็เป็นแบงก์อีก2ห้องแล้วก็เป็นอีกธุรกิจอีกหนึ่งนะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสายตาห้องหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจก็คือห้องหนึ่งแล้วหลังนั้นก็คือร้านอินเตอร์เนี่ย2ห้องต่อจากร้านอินเตอร์ก็ไปเป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องเล็ก ห้องเล็กสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเขาจะไม่นิยม ที่จะเลือกเอามาเป็น ร้านค้าหรือว่ามาทำการพาณิชย์เพราะว่าเนื่องจากว่ามันถูกบีบถูกอัด สุดท้ายฮะ ด้านนี้มันถูกอัดเข้ามาใช่ไหมฮะแต่คนที่อยู่ตรงกลางที่ดีที่สุดคือตำแหน่งตรงที่ผมยืนอยู่นี่คือหน้ามันใหญ่ใหญ่มากเป็นธนาคารนะครับเป็นแบงค์5ห้องหน้าโอโถงใหญ่แล้วระหว่างที่เดินเข้ามาเนี่ยนะฮะตำแหน่งที่เดินเข้ามาตั้งแต่ต้นซอยเนี่ยเข้ามาถึงกลางซอยเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมเพราะว่าตรงนี้ทำไมเพราะตรงนี้มันมี เส้นเพราะมันมีทางเข้ามาเป็นทางสามแพร่งเพราะว่ามาถึงปุ๊บต้องหยุดเพื่ออะไรเพื่อรถเลี้ยวไงฮะพอตำแหน่งที่ถ้าเกิดว่า เรามาเลือกนะฮะอาคารพาณิชย์เพื่อประกอบธุรกิจอะถ้าเป็นตำแหน่งตรงนี้ดีเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนมาถึงแล้วจะต้องเห็นเพราะมาถึงแล้วจะต้องหยุด แล้วก็จะเห็น นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการในการเลือกซื้อนะครับอาคารพาณิชย์นะฮะว่า1จะต้องอยู่ในทำเลที่พลังหยุดอยู่พอดีหรือสังเกตได้เห็นได้ง่าย2จะต้องไม่ถูกอัดนะฮะหรือถูกก๊อปปี้หรือถูกเบียดโดยสิ่งแวดล้อมที่ผมพูดว่าอยู่ตรงทางสามแพร่งนั้นดีไม่ใช่นะผู้ชม ถ้าอาคารพาณิชย์ใดถ้าอยู่ตรงกับทางสามแพร่งนั้นนะไม่ดีแต่ถ้าขยับมาอีกหน่อย นั่นจะดีดีแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าห้องเดียวแล้วดีนะแต่ต้องให้มันหน้าให้มันขยายให้มันใหญ่เพื่อรับพลังจากทางสามแพร่งมาได้นะฮะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่อยู่ใกล้กับ ทางสามแพร่งเนี่ยจะถือว่ามีผลแต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่มันก็จะรับพลังได้ก็เหมือนกับคนเราฮะถ้าเกิดเราตัวใหญ่เราก็สามารถที่จะแบกของได้ น้ำหนักมากขึ้น พูดง่ายๆว่าการเลือกซื้ออาคารพาณิชย์หรือ ที่พักอาศัยก็ตามหนึ่งจะต้องคำนึงถึงเมื่อเข้าไปแล้วสถานที่นั้นหนึ่งจะต้องรู้สึกสบายสองเข้าไปแล้วรู้สึกว่า พลังมันหยุดจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้นะฮะก็ทำเลตรงนี้ฮะของร้านอินเตอร์เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ปลายสุดก็ตามแต่ ห้องหน้าบ้านเขาใหญ่แล้วภายในห้องภายในร้านอาหารของเขาเนี่ยไม่มีเสากลางกลางบ้าน นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการวางตีจูเอียะก็วางได้ถูกต้องรวมไปถึงในครัวคนจีนเชื่อว่าในครัวเนี่ยครัวคือคลังทรัพย์สินนะฮะคนจีนเลยจะต้องมีการบูชาเทพเจ้าเตาไฟซึ่งทางร้านครัวอินเตอร์เนี่ยก็มีนะฮะการบูชาเทพเจ้าเตาไฟเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับว่าเป็นยังไงมาเดี๋ยวมาดูภายในร้านดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างมาเลยครับ เข้ามาอันดับแรกนะที่คนจีนถือว่าเป็นหลักสำคัญนะฮะของร้านทุกร้านหนึ่ง นะตีจูเอียะนะครับผมนะเห็นไหมครับ นะตีจูเอียะนะฮะจะต้องหันหน้าออกนอกประตูเสมอนะครับแล้วก็จะต้องข้างหลังจะต้องมีที่มีกำแพงให้ท่านพิงเอาไว้อันที่สองก็คือการวางของไหว้นะครับมีโต๊ะ วางไว้อย่างนี้ถูกต้องบางที่เนี่ยวางไว้กับพื้นนั้นถือว่าผิดถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติเจ้าที่อันนี้ขอตินิดนึงนะฮะว่าโต๊ะเนี่ยควรจะใหญ่กว่านี้นิดนึงเพราะว่าเมื่อว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันก้าวหน้ารุ่งเรืองมากขึ้นเราควรที่จะถวายให้ตีจู้เนี่ยให้มากขึ้นพอ ท่านผู้ชมฮะลองตามมาดูฮะ นะครับ การที่ถูกต้องที่สุดนะครับโต๊ะจะต้องเสมอขอบนี่ครับเสมอขอบเสมอขอบนี่ครับ นะครับผมแล้วก็ให้ความกว้างเท่านี้ครับ กว้างเท่ากับหน้าบ้านของตีจู้นะครับอาอีก็ควรจะขยับนะฮะตีจู้มาตรงนี้นิดนึงมาขนาดนี้นิดนึงเพื่อให้ฝั่งนี้เนี่ย
เหลือที่
เหลือ คือคนจีนเชื่อว่าจะต้องซ้ายขวาจะต้องเหลือเท่ากันเพราะว่าอะไรความหมายคือเจียชุงเองชุง
เอาจ้ะ
แล้วถ้าเป็นไปได้นะอีหาแผ่นแดงๆนะวางไปหาแผ่นไม้ปิดลงไปให้เป็นแดงๆและตรงนี้นะฮะอีหาคำว่าฮก มาแขวนลงไปตรงกลมๆเนี่ยฮะ
หาไม่ยาก
เราเดินเข้ามาบ้านเราก็จะเห็น ถามว่าทำไมฮกจะต้องแขวนอยู่ที่กลมๆเพราะกลมๆอีคือใช้คือน้ำก็คือมีฮกแล้วก็หมุนไปหมุนไปเวียนมาภายในร้านท่านผู้ชมฮะที่บอกว่ามีเทพเจ้าเตาไฟเนี่ยท่านผู้ชมลองดูฮะบางที่เนี่ยเขาคนจีนเนี่ยเชื่อว่า เตาไฟหรือครัวเนี่ยคือ คลังทรัพย์สินเลย นั้นจะต้องมีการบูชาเทพเจ้าเตาไฟแต่อันนึงนะอันนึงอยากติงนิดนึง
มี
คำว่าอินเตอร์เนี่ยไว้นี่ถูกต้องแต่ไม่อยากให้แอร์อยู่ข้างบน
นี่เพิ่งติด
เหรอฮะ
มันไม่เหลื
ติด อ๋อ
อจากที่อื่นทำแล้วเหลือจากที่อื่นก็เลยเอามาติด
ครับผมไม่ควรที่จะไว้ข้างบนเพราะมันเหมือนกับมันจะกดทับเราได้ตีรี่ฮวงจุ้ยฮะของร้านอินเตอร์นี่ก็ถือว่าจัดในหลักเกณฑ์ที่ถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวตามมาครับ ท่านผู้ชมครับเข้ามาอีกจุดหนึ่งที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขก็คือประตูเข้าห้องครัวเนี่ยไม่ควรตรงประตูหลังควรจะหาอะไรมาบังข้างหลังไว้เพื่อไม่ให้มันทะลุเงินไหลออกไปข้างนอก แล้วท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็เป็นเนี่ยเทพเจ้าเตาไฟนะฮะ นี่ก็เป็น เคล็ดลับน้อยๆนะในการเลือกซื้ออาคารพาณิชย์รวมไปถึงการจัดตีเรียกฮวงจุ้ยนะครับที่ถูกต้องตรงตามตำราหรือหลักการของคนจีน เอาละท่านผู้ชมก็ดูแล้วเป็นไงบ้างฮะก็คิดว่าคงนำไปใช้ได้นะฮะไม่มากก็น้อยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม